ปีนี้ถือว่าอำเภอหล่มสักบ้านเราเนี่ยโดนน้ำท่วมบ่อยมาก ที่ที่โดนน้ำท่วมบ่อยๆเนี่ยจะเป็นสองฝั่งแม่น้ำป่าสัก แถวตำบลวัดป่าตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักเนี่ยท่วมมาแล้ว ห้าหก รอบเลยครับ น้ำก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่บ้านเราไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกครับ แต่บ้านช่างตีพ้าเราอะอยู่ที่นี่ วันนี้แกบอกว่าตีพ้าเสร็จพอดี ถ้าไม่รีบมาเอาวันเนี้ยต้องรออีกประมาณ สี่ห้า วันกว่าน้ำจะลด แกบอกข้างในบ้านแกน้ำท่วมถึงเอวแล้วครับ ถ้าไม่รีบออกมาส่งวันเนี้ย อีกไม่กี่ชั่วโมงน้ำจากทางหล่มเก่ามาสมทบ แกจะออกมาไม่ได้ อีกอย่างพอน้ำท่วมเข้าบ้านแกเนี่ย งานตีพ้าแกก็จะทำไม่ได้ แกก็ต้องหยุดไปอีก เราให้พ้าเราชุดเนี้ยเป็นคอลเลกชันรุ่นหนีน้ำเลยครับ ถ้าน้ำไม่ลดระดับลงเนี่ยสะพานตรงเนี้ยท่วมแน่ ขนาดมีพนังกั้นน้ำอ่ะยังท่วมขนาดนี้ แต่ก่อนนี้หนักกว่านี้อีกครับ ไม่มีพนังกั้นน้ำ เป็นกำลังใจให้คนหล่มบ้านเราครับ แล้วก็ฟังจากข่าวมา น้ำที่เขื่อนปากห้วยขอนแก่นบ้านเราอ่ะก็ล้นออกมาทางประตูระบายน้ำฉุกเฉินแล้วครับ เต็มความจุละ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำในเขื่อนครับ ว่าไหลออกมาเยอะขนาดไหน นี่อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ที่เห็นน้ำไหลลงมาแรงๆเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นทางระบายน้ำประตูฉุกเฉิน ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นประตูระบายน้ำอีกฝั่งหนึ่ง คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันที่ สามสิบ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการส่งท้ายเดือนเก้าที่แบบชุ่มฉ่ำเลย แต่วันเนี้ยวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอะระดับน้ำในเขื่อนลดลงละ แต่ก็ต้องเฝ้าระวังครับ ถ้าเกิดมีฝนตกลงมาอีกเนี่ย น้ำก็จะไหลเข้ามาเติมในเขื่อนอีก ถ้าล้นออกจากประตูระบายน้ำฉุกเฉินเนี่ย บ้านเราก็ต้องระวังครับ เพราะว่าปีก่อนน่ะน้ำล้นแบบนี้แหละ บ้านเราน้ำท่วม ปีนี้ก็ขออย่าให้ท่วมแล้วกัน ดูจากความสูงเนี่ยเต็มความจุเลย ถ้าระดับน้ำในเขื่อนปกติอะประตูระบายน้ำฉุกเฉินทางเนี้ยจะไม่มีน้ำไหลลงไป แต่รอบเนี้ยพายุบัวลอยแผลงฤทธิ์หอบน้ำมาเยอะมาก ฝนตกหนัก น้ำในเขื่อนก็เลยเต็มความจุ น้ำล้นออกมาทางประตูระบายน้ำฉุกเฉินทางเนี้ยมีไม่บ่อยหรอกครับ ถ้าระดับน้ำปกติเนี่ยเขื่อนเขาจะปล่อยลงทางนู่นที่มีประตูเปิดปิดนู่น น้ำเยอะแบบเนี้ยพวกเราอยู่ท้ายเขื่อนก็ต้องเฝ้าระวัง พื้นที่การเกษตรทั้งนั้น นาข้าวบ้านเราก็กำลังงามอยู่ด้วย แล้วก็น้ำที่ไหลล้นออกมาเนี่ยนู่นครับ จะไปไหลสมทบกับบ้านปากห้วยขอนแก่นนู่น แถวแถวท้ายตลาดหล่มสักนู่นครับ ทีเนี้ยทั้งน้ำจากแม่น้ำป่าสัก แล้วก็น้ำจากเขื่อนบ้านเราไปสมทบกัน ทำให้น้ำไหลช้าขึ้น แถวนั้นน่ะน้ำก็จะท่วมนาน ก็เอาใจช่วยครับ ขอให้พวกเราชาวหล่มสักเนี่ยพ้นวิกฤตไปเร็วๆ อย่างบ้านเราเนี่ยก็ต้องคอยเฝ้าระวังน้ำด้วย ถ้าน้ำมาเยอะแบบเนี้ยปลามันก็ห้าวครับ ปลามันก็ขึ้น อืม ตั้งใจมาดูน้ำ สงสัยวันนี้จะได้ปลากลับไปกินด้วยครับ เจอแม่คนขายปลาเจ้าประจำเราเอง แกเอาปลาขึ้นมาจากท่าเรือพอดีครับ เป็นปลาธรรมชาติสดๆได้มาใหม่เลยเนี่ย มีทั้งปลาช่อน ปลาบู แล้วก็ปลาชะโด แกบอกถ้าเหมาหมดเนี่ยสองร้อย แต่วันเนี้ยเรายังไม่อยากกินปลาชะโดครับ เราอยากกินนี่สุดยอดเนื้อของปลาน้ำจืด ปลาบูครับ เลยจัดกับแกมาสองอย่างเมื่อกี้ เป็นปลาบูแล้วก็เห็ดปวก เดี๋ยวจะงงกัน เห็ดปวกก็คือเห็ดโคนหรือว่าเห็ดลานั่นแหละครับ แต่บ้านเราอ่ะจะเรียกว่าเห็ดปวก ที่เราได้มาสองอย่างวันเนี้ย ปลาบูตัวหนึ่งแล้วก็เห็ดปวกเนี่ยทั้งหมดรวมกันอ่ะหนึ่งร้อยบาท เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนหรือว่าเห็ดลาเนี่ย เราจะเอามาทำเป็นซัวเห็ด เห็ดปวกสำหรับเราเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งชนิดที่อร่อย วิธีซัวเห็ดปวกก็ง่ายๆครับ เอาเห็ดปวกไปล้างให้มันสะอาด พอน้ำเดือดอ่ะก็เอาเห็ดปวกลงไปต้ม เวลาใส่น้ำต้มอ่ะไม่ต้องใส่น้ำต้มเยอะ เดี๋ยวน้ำจากเห็ดมันจะออกมาเอง พอเห็ดเราสุกเนี่ยก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงชูรส ส่วนเกลือหรือว่าน้ำปลาเนี่ยยังไม่ต้องใส่ครับ ใช้ความเค็มจากน้ำปลาร้าก่อน พอเห็ดสุกน้ำปลาร้าสุกเนี่ยพักหม้อไว้ก่อนให้มันเย็น ระหว่างที่เรารอเห็ดให้มันเย็นเนี่ยเราก็จะมาทำอีกหนึ่งเมนู ปลาบูตัวที่ได้มาเนี่ยน้ำหนักเกือบครึ่งกิโลได้ จะเอาปลาบูมาจี่แล้วก็โรยเกลือครับ แค่นี้เลย คอยดูอย่าให้มันไหม้ ระหว่างนั้นอ่ะเราก็จะมาปรุงสัวเห็ดเราต่อ พอน้ำต้มเห็ดเราเย็นเนี่ยเราก็จะปรุงครับ ใส่ข้าวคั่ว พริกผง พวกหอมกระเทียมต่างๆที่เราเตรียมไว้ เครื่องปรุงอ่ะมีแค่นี้เลยครับ เสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากัน ถ้าเป็นเมนูซัวน้ำจะไม่เยอะหรอกครับ น้ำจะอยู่ประมาณนี้นี่แหละ น้ำน้อยๆนี่แหละกำลังนัวดี ที่เราชอบกินเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเนี่ย กลิ่นมันจะมีความเฉพาะกลิ่นมันอยู่ พอทำเสร็จออกมาเนี่ยแบ่งได้สองถ้วยครับ ถ้วยหนึ่งเราจะเอากินที่บ้าน อีกถ้วยหนึ่งจะเอาไปให้พี่สาว แกงกินน้อยๆแบบนี้แหละครับ กำลังอร่อย พอเราทำเมนูซัวเห็ดเราเสร็จเนี่ย ปลาก็ใกล้จะสุกละ ถือว่าเป็นเมนูบ้านๆง่ายๆตามฤดูกาลเลยครับนี่ ไอ้เจ้าเห็ดปวกเนี่ย ปีหนึ่งจะได้กินครั้งหนึ่ง เห็ดปวกมันก็จะออกช่วงนี้นี่แหละ ดูคลิปมาถึงตอนเนี้ยหิวกันหรือยังครับ รออีกแป๊บหนึ่งอีกอึดใจเดียว ขอทำน้ำจิ้มพริกป่นก่อน น้ำจิ้มพริกป่นเนี่ยทำเปรี้ยวนำอ่ะเข้ากันอย่างกับอะไร มาพร้อมแล้วครับทุกคน กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน วันนี้เชฟเบนนำเสนอสองเมนู จะเป็นย่างปลาบูกับซัวเห็ดปวก เราได้กิน คนที่บ้านก็ได้กินด้วย เนื้อปลาบูเนี่ยอย่างขาวน่ากินเลยครับ ยิ่งย่างเสร็จใหม่ๆนะ อร่อยอย่าบอกใคร บางคนเขาก็บอกเนื้อปลาบูเนี่ยเหมือนเนื้อปลาเก๋าทะเล แต่เราก็ไม่รู้หรอกครับ เพราะว่าเราไม่เคยกินเนื้อปลาเก๋า เคยกินแต่เนื้อปลาบู เดี๋ยวถ้าวันไหนเรามีโอกาสได้กินเนื้อปลาเก๋าทะเลจะมาเล่าให้ฟังว่ามันต่างจากปลาบูยังไง แต่ถ้าเป็นเนื้อปลาบู่อย่างเดียวเนี่ย เนื้อปลาบู่เนื้อมันจะสีขาว เนื้อมันจะยุ่ยๆหน่อย สำหรับเรารสชาติเนื้อปลาบู่เนี่ย ก็จะออกจืดๆหวานๆนิดๆ แต่รวมๆแล้วอร่อยครับ แล้วก็เนี่ยดีมันครับ อย่างขม ที่ได้มาวันเนี้ยร้อยหนึ่งอ่ะ ทั้งปลาบู่แล้วก็เห็ดอ่ะ กินทั้งครอบครัวถือว่าคุ้มละ อยู่บ้านเราก็แบบนี้แหละครับ หาอยู่หากินไป พอเรากินข้าวอะไรเสร็จเนี่ย เราก็จะมาเช็คยอดพร้าของเรา รอบนี้ที่ได้มาเนี่ย ได้เป็นปลายแหลม สี่สิบสอง เล่ม แล้วก็ในปลายแหลม สี่สิบสอง เล่มเนี่ย จะมีด้ามแก่นมะขามอยู่ แก่นมะขามท่อนเนี้ยติดมอกอย่างสวยเลยครับ แก่นมะขามที่เอามาทำด้ามพร้าเนี่ย เราก็เป็นคนเอามาเอง เอามาจากกำแพงเพชรนนท์ ตอนนั้นไปเจอแก่นมะขามอยู่ท่อนนึงท่อนอย่างใหญ่ เลยเอากลับมาด้วย เลยได้มาทำเป็นด้ามพร้านี่แหละ ส่วนพร้าเล่มอื่นเนี่ยจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ นอกจากจะมีพร้าปลายแหลมทรงใบข้าว สี่สิบสอง เล่มเนี่ย ก็จะมีพร้าหวดอีกสามเล่ม รวมกันชุดเนี้ย สี่สิบห้า เล่มพอดี ใครที่สนใจอยากได้พร้าคมๆสวยๆไปใช้เนี่ย ก็ลองสอบถามมาได้นะครับ ระวังมิจฉาชีพกันด้วย ชื่อบัญชีของจ่าเบนซ์เนี่ยจะชื่อว่านายสุทินผิวผ่องเท่านั้น หลังจากเนี้ยแต่ละเล่มอ่ะเราก็จะเอาไปติดหมายเลขต่อ ไปแล้วครับ ไปดูน้ำละ